คลิปนี้นะคะจะมาแชร์ไอเดียการพับกลีบกระทงแบบง่าย ซึ่งจะเป็นดอกไม้ในพื้นบ้านของเราค่ะ สวยงามมากๆ ก็จะเป็นลักษณะทรงดอกในรูปแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะใช้สีสันแบบไหนตรงนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกค่ะ ในส่วนของใบตองหันสีด้านนวลเข้าหาตัวฝั่งแข็งหันไปทางขวา พับเฉียงฝั่งขวาเล็กน้อย โค้งให้อยู่กึ่งกลางและฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปก็นำกลีบดอกไม้นะคะ มาวางตรงกึ่งกลางค่ะ จัดระยะตามความเหมาะสม ต่อไปค่ะใบตองทางด้านขวาให้เพื่อนๆพับไปทางด้านซ้าย และซ้ายทับขวา จากนั้นนะคะ เราก็เย็บแม็กและตัดเก็บมุมได้เลยค่ะ และใบตองขนาดต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆหันใบตองไปในทิศทางเดิม หาจุดกึ่งกลางและพับเฉียงฝั่งขวาเล็กน้อย โค้งให้อยู่กึ่งกลางฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็นำชุดกลีบแรกนะคะ มาวางตรงกึ่งกลางจัดระยะลดต่ำตามที่เราต้องการ มุมใบตองทางด้านขวา โค้งมาด้านในค่ะ และยกมุมให้กว้างออก แล้วก็มุมใบตองทางด้านซ้ายก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อได้ระยะมุมตามที่ต้องการแล้วเพื่อนๆเย็บแม็กและตัดเก็บมุมได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ในส่วนของกลีบกระทงใบตองในรูปแบบใหม่ๆ สวยงามมากๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ